ถ้าพูดถึงร้านของหวานเครื่องดื่มและชานมไข่มุกที่ประสบความสำเร็จเนี่ยหลายคนมักจะนึกถึงร้านที่มาจากต่างประเทศนะครับแต่เชื่อไหมครับว่ามีคนไทยที่สามารถสร้างร้านสัญชาติไทยแท้ๆจนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนและมียอดขายสูงกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทได้ร้านด้านนี้คือ FUKU MATCHA ครับเรื่องราวที่ไปที่มาเป็นยังไงทำไมถึงสามารถประสบความสำเร็จและขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนได้ทั้งหมดนี้วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมฮะแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆและมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จมันไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับนั่นคือเรื่องราวของร้านที่มีชื่อว่า FUKU MATCHA ครับจุดเริ่มต้นของ FUKU MATCHA นะครับมาจากผู้หญิงที่มีชื่อว่าคุณปุ๋ยถาสติธรรมานุสารครับตอนนั้นครับคุณปุ๋ยมีโอกาสที่จะเดินทางไปเที่ยวแล้วก็ทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับทีนี้พอเขาเดินทางไปเที่ยวครับสิ่งที่คุณปุ๋ยสังเกตเห็นก็คือว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีความนิยมในการนำชา MATCHA นะฮะไปประยุกต์เป็นอาหารประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของขนมแล้วก็เครื่องดื่มครับทีนี้ครับแทนที่จะเก็บความประทับใจไว้อย่างนั้นนะครับถ่ายรูปมาหรือว่าเอาไปบอกเพื่อนว่าชาเขียว MATCHA ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันดียังไงคุณปุ๋ยครับกลับเลือกที่จะมองตรงนี้ครับเป็นโอกาสทางธุรกิจเพราะว่าคุณปุ๋ยเนี่ยมองกลับมาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็พบว่าที่ประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่ร้านชานมไข่มุกครับและเดินไปกี่ร้านกี่ร้านนะฮะแต่ละร้านก็เหมือนเหมือนกันครับไม่ได้มีการเอาชา MATCHA เนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้มันหลากหลายเหมือนกับที่ประเทศญี่ปุ่นจากจุดนี้เองนะครับทำให้คุณปุ๋ยเริ่มมองเห็นโอกาสทางการตลาดครับแล้วก็พอเริ่มศึกษาความเป็นไปได้นะฮะศึกษาดูก็กลับพบว่าวัตถุดิบครับชา MATCHA ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงครับดังนั้นถ้าเอามาทำการตลาดแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้ราคาเนี่ยมีราคาสูงตามไปด้วยแล้วก็อาจจะเข้าถึงลูกค้าได้แค่บางกลุ่มเท่านั้นครับแต่คุณปุ๋ยไม่ได้ยอมแพ้อยู่ตรงนั้นนะครับเพราะเขาเลือกที่จะศึกษาครับแล้วก็ติดต่อทุกคนฮะเพื่อที่จะหาซัพพลายเออร์นะครับที่สามารถส่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพแต่ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ครับโดยยึดหลักว่าลูกค้านะฮะต้องจ่ายในราคาไม่แพงแต่ว่าต้องได้ของดีนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของร้านที่มีชื่อว่า FUKU MATCHA นะครับร้านที่สามารถเอาชาเขียว MATCHA เนี่ยมาประยุกต์เป็นอาหารหลายๆรูปแบบได้ก็เลยเป็นที่มาฮะที่มีทั้งเครื่องดื่มนะครับที่เป็น MATCHA แล้วก็ soft cream ฮะก็เลยเป็นจุดที่สามารถแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดได้ ขอบคุณนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าจุดที่เป็นจุดแตกต่างนะฮะของ FUKU MATCHA เนี่ยสามารถที่จะแตกต่างจากคู่แข่งแล้วก็ขึ้นมาประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่หลายปัจจัยนะฮะแต่มีอยู่ปัจจัยหนึ่งครับที่ผมคิดว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนั่นก็คือคุณปุ๋ยครับเขามองว่าการขยายสาขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีครับในการทำ brand communication อย่างหนึ่งหรือพูดง่ายๆว่าถ้าสมมติร้านเนี่ยสามารถขยายสาขาได้ก็จะเป็นที่รู้จักครับเป็นที่มองเห็นของคนอื่นๆว่าร้านเนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับถึงสามารถขยายสาขาแล้วก็เติบโตได้อย่างขนาดนี้นั่นก็แสดงว่าน่าจะมีระบบหลังร้านที่ดี มีระบบที่ดีในการรองรับการเติบโตฮะที่สามารถขยายสาขาได้ ซึ่งก็จะเป็นจุดแข็งที่สามารถเอาไปต่อรองกับซัพพลายเออร์ได้อีกด้วยครับ และก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่คุณปุ๋ยเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือการพัฒนาสินค้าแล้วก็อัปเดตตลาดอยู่ตลอดเวลา เพราะพฤติกรรมของลูกค้าสมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะร้านบางร้านที่เป็นกระแสเนี่ยคนต่อแถวเป็นชั่วโมงครับผ่านไปไม่กี่เดือนฮะร้านนั้นแทบจะไม่มีคนต่อคิวเลยเราก็เห็นกันเยอะแยะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณปุ๋ยเชื่อนะครับนั่นก็คือการพัฒนาสินค้าแล้วก็บริการให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพื่อปรับให้เข้ากับพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนไปทุกวันครับ อย่างในวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่ร้าน FUKU MATCHA ที่หลายๆคนเห็นกันจนคุ้นตาอย่างเดียวแล้วนะครับแต่ว่าจากการที่ให้บริการลูกค้ามาหลายปีครับมีฐานแฟนคลับอยู่หลายหมื่นคนทำให้ FUKU MATCHA ครับสามารถเห็น insight ของลูกค้า รู้ว่าลูกค้าเนี่ยกำลังชอบอะไรกำลังไม่ชอบอะไรกำลังเปลี่ยนเทรนด์ไปทางไหน จึงเป็นที่มาของร้าน FUKU ครอสทูที่สยามพารากอนซึ่งมีจุดเด่นอยู่ สอง อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกนะครับนั่นก็คือความหลากหลายของขนมครับถึงแม้ว่าร้าน FUKU MATCHA เนี่ยแต่เดิมนะฮะที่เรารู้จักกันมาเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นมาจากชาเขียว MATCHA นะครับที่เป็นเครื่องดื่มเนี่ยที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว แต่ในร้าน FUKU ครอสทูครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาพยายามที่จะดึงลายขนมครับสร้างลายขนมให้มีมากขึ้นหลากหลายมากขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับยกตัวอย่างเมนูเช่น Fluffy Pancake Avalanche Shaved Ice Parfait และมีพานาคอตต้าด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยบรรยากาศในร้านนะฮะยังเป็นร้านที่ออกแบบมาให้หน้าร้านเนี่ยมีที่นั่งสามารถนั่งชิลได้มานั่งทำงานก็ได้ครับซึ่งก็จะแตกต่างจากร้าน FUKU ธรรมดานะครับที่พวกเราอาจจะคุ้นตากันที่เป็นลักษณะ Grab and Go และอย่างที่สองนะครับนั่นก็คือเครื่องดื่มและขนมที่อยู่ในร้านครับเป็นระดับพรีเมียมซึ่งเกิดจากความตั้งใจของทางร้านนะฮะที่จะวิจัยและพัฒนามาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ของในระดับพรีเมียมครับในราคาที่จับต้องได้และนอกจากสินค้าพรีเมียมแล้วนะครับสินค้ายังมีลูกเล่นอีกมากมายหลายอย่างนะฮะที่เป็นการสร้างประสบการณ์ในการทานอีกแบบหนึ่งให้กับลูกค้าด้วย อย่างเช่น Avalanche ครับตัวนี้ก่อนจะทานก็จะมีการดึงพลาสติกที่ห่อซอสออกมา และซอสด้านในก็จะทะลักออกมาครับเกิดความน่ารักนะครับแล้วลูกค้าก็จะอยากแชร์ moment นี้ครับลงไปในโซเชียลมีเดียของตัวเองได้ด้วยครับจุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับอย่างในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับที่หลายร้านเนี่ยมีการล้มหายตายจากไปจากวงการธุรกิจนะครับแต่คุณปุ๋ยเลือกที่จะเปิดร้าน FUKU ครอสทูครับซึ่งเป็นร้านพรีเมียมเนี่ยใจกลางสยามพารากอนท่ามกลางสายตาที่คัดค้านนะฮะแล้วก็งงในเวลาเดียวกัน แน่นอนว่าอย่างในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับหลายคนคิดว่ายอดขายน่าจะไม่ดีฮะเพราะว่าไม่มีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนเนี่ยไม่อยากจะจับจ่ายใช้สอยครับแต่คุณปุ๋ยกลับคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีฮะเป็นโอกาสในการทำกำไรเพราะถ้าคิดง่ายๆว่าสมมตินะครับยอดขายเราเท่าเดิมฮะแต่ว่าในช่วงนี้เราสามารถที่จะเจรจาต่อรองครับกับซัพพลายเออร์กับห้างนะครับสามารถได้ของในราคาที่ถูกลงฮะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าเนี่ยช่วยโปรโมทให้มากขึ้นนะฮะมีค่าเช่าพื้นที่เนี่ยที่ถูกลง เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่าในขณะที่คู่แข่งคนอื่นคิดตรงกันข้ามครับและอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับนั่นก็คือการสร้าง local brand ครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการสร้าง local brand ครับการสร้างแบรนด์เองขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ช้านะฮะแต่ FUKU เขาเปลี่ยนเรื่องนี้ให้กลายเป็นจุดแข็งครับเพราะว่าจาก mission ในการทำงานของเขาครับที่ต้องการทำงานแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยให้มันทันกับทุกยุคทุกสมัยฮะที่ผู้บริโภคเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปอย่างรวดเร็วด้วยเพราะถ้าอย่างเป็นแบรนด์ต่างประเทศครับเวลาที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะต้องขออนุญาตบริษัทแม่ครับบางทีกว่าจะรอคำสั่งจากต่างประเทศเนี่ยตอนนั้นพฤติกรรมของผู้บริโภคก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้ นั่นคือเหตุผลนะครับที่คุณปุ๋ยมองว่าการเป็น local brand ครับจะทำให้เขาเนี่ยสามารถวิจัยพัฒนาสินค้าได้เร็วกว่านะฮะแล้วก็นำหน้าคู่แข่งได้อยู่หนึ่งก้าวอยู่ตลอดเวลาเหมือนอย่างที่เราเห็นภาพความพรีเมียมนะฮะแล้วก็ความหลากหลายของขนมที่มันไม่เคยมีมาก่อนในร้านไหนครับซึ่งมาอยู่ในร้าน FUKU ครอสทูนั่นเองครับมาถึงตรงนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับสำหรับผมเองนะฮะมีอยู่สามอย่างที่ผมได้เรียนรู้มาด้วยกันครับอย่างแรกนะครับนั่นก็คือคนที่จะประสบความสำเร็จครับต้องรู้จักช่างสังเกตเหมือนอย่างเช่นตอนที่คุณปุ๋ยครับไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นแทนที่จะเก็บความประทับใจนั้นไว้ถ่ายรูปเอามาอวดเพื่อนอย่างเดียวเหมือนถ้าเราหลายๆคนเนี่ยเวลาไปเที่ยวเราก็อาจจะแค่คิดว่าเออเมืองนี้มีแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่คุณปุ๋ยครับเขากลับมองว่านี่คือโอกาสทางการตลาดนี่คือโอกาสทางธุรกิจครับและเขาก็ตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยให้โอกาสทางธุรกิจนี้หลุดลอยไปจนสามารถเอามาสร้างเป็น local brand ครับแล้วก็พัฒนาสินค้ามาจนมียอดขายถึงสองร้อยห้าสิบล้านบาทได้อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือวิสัยทัศน์ที่สำคัญของผู้ประกอบการครับว่าถ้าเจอปัญหาแล้วจะต้องหาทางออกให้ได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอย่างตอนที่คุณปุ๋ยครับเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วเจอปัญหาว่าวัตถุดิบครับของการทำ MATCHA เนี่ยมันแพงเกินไปฮะถ้าเป็นเราหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยอมแพ้ไปแล้วแต่สิ่งที่คุณปุ๋ยทำครับคือเขาเลือกที่จะรักษาความฝันของเขาไว้เพราะถ้าเราเจอปัญหาเรื่องวัตถุดิบตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เริ่มครับเราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองว่าถ้าเป็นเราเราจะยอมแพ้ในวันนั้นหรือเราจะพยายามต่อไปจนประสบความสำเร็จได้อย่างคุณปุ๋ยครับและอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการที่เขาเชื่อในความแตกต่างครับเหมือนอย่างเช่นในวันและเวลาที่คนอื่นเนี่ยกำลังกลัวกันครับกำลังไม่กล้าทำอะไรเลย FUKU กลับมองว่านี่คือโอกาสที่ดีครับและเขาสามารถทำมาได้จนประสบความสำเร็จนะฮะโดยที่มีต้นทุนที่ถูกกว่าด้วยหรือย้อนกลับไปตั้งแต่ในวันที่เขาเริ่มต้นทำธุรกิจครับนั่นก็คือในวันที่เขาเห็นว่าร้านชานมไข่มุกเนี่ยก็มีหลายๆร้านเหมือนเหมือนกันนะฮะทุกๆร้านก็ขายชาในแบบเดียวกันแต่คุณปุ๋ยเลือกที่จะทำสิ่งที่มันแตกต่างครับจนเป็นที่มาของ FUKU MATCHA ที่มีกว่า เจ็ดสิบ สาขาครับแล้วก็มีร้านพรีเมียมที่เป็น FUKU ครอสทูที่สยามพารากอนเหมือนอย่างทุกวันนี้ครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่มาที่ไปและความสำเร็จของแบรนด์ FUKU MATCHA นะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ไปเป็นไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับและอย่างสถานที่ที่เรามาถ่ายทำกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือร้าน FUKU ครอสทูนะครับที่สยามพารากอนสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยนะฮะเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจนะครับหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จในการทำงานของตัวเองเนี่ยเขาจะได้มีแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ครับเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันและสำหรับตอนนี้นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ